สวัสดีค่ะ วันนี้สวนลัลล์ลลิลบอนสีจะมาแนะนำเทคนิคหรือวิธีการเลือกต้นไม้ตั้งแต่กระถาง 4 นิ้วนะคะ แล้วก็เราจะปั้นฟอร์มให้เป็นแม่พันธุ์ในกระถาง 8 หรือกระถาง 10 นิ้วนะคะ โดยที่ เราสวนลัลล์ลลิลบอนสีถ้าเลี้ยงต้อยหรือเลี้ยงตั้งแม่เนี่ย เราจะเลือกไม้ที่ค่อนข้างเสี่ยงอย่างนี้ค่ะ เขาจะมีลาย เขาเรียกว่าไม้หน้าเทพอะค่ะ แบบนี้จะเลี้ยงโตช้าหน่อย แต่ถามว่าโตมาสวยไหม สวยแน่นอน แต่ความเสี่ยงก็มี ความเสี่ยงของเขาก็คือเขาอาจจะสู่ขิตได้ แล้วก็เขาอาจจะโตช้าหน่อย แต่ถ้าเขาโตมาโตได้ค่ะ เขาจะสวยมาก อย่างนี้นะคะ โตมาก็จะลายเทพแบบนี้ ต้นนี้คือพอดี ตัดใบออกไปนะคะ จริงๆเขาจะใบดก แต่ทีนี้เขามีดอก ใบก็เลยน้อยหน่อยค่ะ ถ้าเราเลือกซื้อต้นประมาณนี้ โตมาก็จะได้ต้นไม้ที่สวยแบบนี้นะคะ แล้วก็ตั้งแม่นะคะ นี่ค่ะ ความเสี่ยงอาจจะเยอะหน่อย แต่ว่าความสนุกมันอยู่ที่เราได้ลุ้นได้ฝึกวิธีเลี้ยงต้นไม้นะคะ เนี่ยค่ะ โอเค ขอบคุณนะคะ ฝากติดตามสวนลัลล์ลลิลบอนสีด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตคลิปใหม่ๆเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ